จริงที่เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยเนี่ยเป็นไฟฟ้า
ครับ
100% มีอยู่ 3 รุ่นตัว Tex ตัวนี้เป็นตัวโปร
อืม อันนี้ที่ตัวโปร
ครับ 400 กิโล แล้วก็จะมีตัวที่วิ่งได้
400 กิโล
500 ก็คือตัว Ultra
อัลต้าอ๋อ500โล500โล
ครับ ทุกคนที่มาลองลูกค้าทุกท่านลงมาเนี่ยยกนิ้วอย่างนี้เลย
อ่า ตัวนิ้วเลยติดใจกันหมด
เพราะว่า ใช่ครับ หน้าจอตัวนี้ก็ กว้าง 17 นิ้ว คือแบ่งเป็น 2 โซน
อืม
นะครับ ดูคร่าวๆแล้วกัน ตัวนี้เป็นบอกเรื่องความเร็ว
ครับ
เรื่องบอกระยะทาง
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกส่วนของ Navigator
อืม
นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบทั้งหมด
รอบทิศทาง
5 ตัว ใช่ครับผม
อืมรอบทิศทางรอบทิศทาง
แล้วก็มัลติมีเดียพวกนี้นะครับเบื้องต้น
ครับผม
ตัวนี้ก็ดีไซน์มาสวยงามมากนะครับ
ว้าวก็คือไฟฟ้านี่คือเสียงนี่เงียบมากเลยใช่ไหมพี่
เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบเลยนะเหมาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าตอนคืน
<laughs> ได้ใกล้ครับ ออกมาไม่ได้ยินเสียงเลย
<laughs> ได้ยินเสียงแน่นอน
ครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Car Freedom มาส่วนรวมรถแต่งรถแข่งรถหรูนะผมสำหรับวันนี้ แปลกตานิดนึงฮะวันนี้เรามาดูรถ EV กันเนาะเป็นรถไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ นี่อยู่กับพี่
ครับผม สวัสดีครับ ผม I am Titi นะครับสวัสดีครับพีเตอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทีนี้ผมเห็นกระแสตอนนี้กำลังมาเลยอะพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวสำหรับแบบอย่างน้องแมวน่ารักน่ารัก
ครับผม
<laughs> Good Cat Good Cat เนาะ
Good Cat
โอเคทีนี้ผมถามนิดนึง Good Cat นี่คืออยู่ในแบรนด์ของอะไรครับพี่
ภายใต้หนึ่งภายใต้แบรนด์ของ Great Wall Motor นะครับ
อ่า
จริงๆออกเสียงว่า ORA
ออร่า
ครับผม ORA
อืมโอล่า
ครับผม
โอล่าโอเคทีนี้ ORA เนี่ยมันมีกี่รุ่นเนี่ยพี่ที่แบบ
จริงๆที่เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยเนี่ยเป็นไฟฟ้า
ครับ
100% มีอยู่ 3 รุ่น
สามรุ่น
ครับตัว Tex ตัวนี้เป็นตัวโปร
อืม อันนี้ที่ตัวโปร
ครับ 400 กิโล แล้วก็จะมีตัวที่วิ่งได้
400 กิโล
500 ก็คือตัว Ultra
อัลต้าอ๋อ 500โล500โลอืม
ครับ ไกลอยู่นะฮะ
ไกลอยู่สบายมากเลยนะออกต่างจังหวัดก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้โอเคโอเค
ครับ ครับ สบายมาก
ทีนี้เนี่ยแล้วผมถามนิดนึงถ้าเกิดว่า ผมอยากใช้สมมติถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ
พอได้ไหม
พอได้อยู่ครับ
ตอนนี้รองรับกันไหมพี่
ตอนนี้ก็มีจุด
อืม
ที่ให้ชาร์จ
อ่า
หลายที่สามารถดูในแอปพลิเคชันของ Great Wall ได้
อ๋อก็คือสมมติว่าผมซื้อรถก็คือมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้เลย
นะครับ ได้เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยอืม
สบายมาก แวะจอดทานกาแฟ
อ่า
นะครับ ระหว่างรอชาร์จสบายมาก
สบายมากโอเคแล้วทีนี้ส่วนตัวผมอ่ะไม่เคยลองรถไฟฟ้า
ครับ
ทีเนี้ยอัตราเร่งเนี่ยก็คือมันสามารถวิ่งได้ถึง เท่าไหร่อะพี่
จริงๆเขาตีมาว่า 150 แต่ผมยังไม่เคยลอง
อุ้ย 110 ก็สบายแล้วนะ
ไม่เคยลองนะ สบายนะ สบาย
150อืม
ก็ ทุกคนที่มาลองลูกค้าทุกท่านลงมาเนี่ยยกนิ้วอย่างนี้เลย
อ่า ตัวนิ้วเลยติดใจกันหมด
เพราะว่า ใช่ครับ อัตราเร่งอะไรเงี้ยสบาย
อืมสบายอืม
มาตาม
มาตามเท้าเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันอย่างรถน้ำมันที่ก็คือมันก็ต้องมีเกียร์มีตามรอบตามอะไรอันนี้คือไฟฟ้านี่คือปื๊ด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 เลยเนาะ
เท้าเลย เลย ครับ ครับเร่งได้
โอเค เร่งได้โอเคทีนี้ผมเริ่มอยากเห็นตัวจริงแล้วพี่ทีนี้พาแนะนำหน่อยนะครับพี่
ได้เลยครับ ได้ครับ
สมมติคันข้างๆนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นตัว 400 Pro นะครับ
400 Pro
ใช่ครับตัวนี้ถ้าเป็นสีก็ชื่อว่า
อืม
Coral Blue นะครับตัวนี้ลูกค้าก็ชอบนะครับมันดูคลาสสิกดีผมว่าใช่ทรงมันก็เหมือน
สวยงามมาก ทรง
Porsche ด้านหน้านี้ครับ
เหมือน Porsche เหมือน
ลูกค้าจะชอบมาก
Porsche ก็คือถ้าตามสายตาผม Porsche ผสมแบบมินิผสมอะไรเงี้ยคือ modern ร่วมสมัยแต่อารมณ์แฝงความคลาสสิกไปด้วยนิดนึง
หลายๆแบรนด์อยู่ใช่ครับ ครับ
โอเคครับพี่โอเคสำหรับภายนอกก็คือมีไฟเนาะไฟตัวนี้ก็สวยมากเลยตัวนี้
ใช่ครับเป็นไฟอัจฉริยะนะครับปรับสูงต่ำแต่เรื่องสเปคเรื่องราคาเนี่ยเรารู้พร้อมกันวันที่
อัจฉริยะ เรารู้พร้อมกัน
29 นี้ ครับตุลานี้
ตุลานี้วันที่เท่าไหร่ครับพอระบุ 29 ตุลา
29 ครับผม ครับ
อ๋อรู้พร้อมกันเลย
รู้พร้อมกันเลย
รู้พร้อมกันเลยโอเคครับผมสำหรับภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ภายในก็เป็นสีดำล้วนนะครับตัวนี้
ครับโอ้โหพี่ล้ำมากเลยครับ
ล้ำมากครับเชิญนั่งเลยครับ
ล้ำมากครับ ครับผมครับ
โอเค
โอเค
หน้าจอตัวนี้ก็ กว้าง 17 นิ้ว
ครับ
นะครับคือแบ่งเป็น2โซน
อืม
นะครับดูคร่าวๆแล้วกันตัวนี้เป็นบอกเรื่องความเร็วเรื่องบอกระยะทางนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกส่วนของ Navigator
อืม
นะครับแล้วก็มีกล้อง รอบทั้งหมด
รอบทิศทาง
5 ตัวใช่ครับผม
รอบทิศทางรอบทิศทาง
แล้วก็มัลติมีเดียพวกนี้ครับเบื้องต้น
ครับผม
ตัวนี้ก็ดีไซน์มาสวยงามมากนะครับ
ว้าว
พัดลมแอร์ฝ้าหน้าฝ้าหลังนะครับ
อืม
มีเสียบพวก USB สบายมากครับผมื
USB อ ม
เกียร์ของเราก็จากตัว ฮาวาลตัวนี้คล้ายกันเลย
ครับ
นะครับเกียร์เดินหน้า
ครับ
เกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังนะครับผม เบรกมือ
เบรกมือไฟฟ้า
auto brake hold ใช่ครับแล้วก็สามารถจะชาร์จเป็น
โอเค
wireless charge ได้
โอ้สุดยอดก็เปรียบเสมือนแบบรถที่แบบล้ำสมัยล้ำสมัย
ครับ ต้องครับมี
ถูกต้องครับ
sunroof moonroof นะครับ
ว้าวครับ
ก็ขนาดก็กระทัดรัด
ครับ
สบายๆครับรับลมชิลๆได้
ชิวๆเนาะชิวๆเนาะนี่ขับไปแบบว่า พัทยาบางแสนนี่สบายนะเปิดโอ้ริมทะเลก็คือไฟฟ้านี่คือเสียงนี่เงียบมากเลยใช่ไหมพี่
โอ้สบายเลยครับ เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบเลยนะเหมาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าตอนคืน
ได้ใกล้ครับออกมาไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินเสียงแน่นอน
ครับผม
โอเค
พ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านใจกล้าก็ได้
เออใจกล้าก็ได้ โอเคโอเคครับผมอันที่นี้มีอีกหนึ่งรุ่นไหมครับพี่แนะนำ
เยี่ยมเยี่ยม โอเคได้จริงๆอ่ะมันเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับผม รุ่นเดียวกันโอเค
แต่คนละสีแค่นั้นเอง
โอเคครับพี่ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันแต่เป็นรุ่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่คนละสี
คนละสีคนละสี
อันนี้เป็นสีดำนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เราทำการชาร์จอยู่
อ่า
ง่ายๆที่บ้านเสียบปลั๊ก
อ่า
แล้วก็เอาบัตรสแกนเพื่อให้ทำงาน
อ๋อ อ๋อโอเคทีนี้ผมถามนิดนึงอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น400นะครับที่เราชาร์จกันอยู่ก็6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมง
อ่า 6 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมง
ก็เต็มประมาณ 90% 80% ประมาณนี้
6 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงเนี่ยอย่างคุณแบบขับรถไปทำงาน
ครับ
เลิกงานกลับมาบ้านชาร์จได้เลย
สบายมาก
อันนี้ต้องไปติดตั้งที่บ้านไหมฮะอันนี้ก็คือ
ใช่ครับตอนนี้แพ็กเกจของเรามีใช่
มาพร้อมกับตอนซื้ออยู่แล้ว
ติดตั้งให้ฟรีที่บ้าน
ติดตั้งให้ฟรีที่บ้านเลยโอ้โหเป็นว่า
สบายมาก
โอเคโอเคครับสำหรับช่วงที่2ขออนุญาต test ได้ไหม
ได้เลยครับยินดีมาก
ช่วงที่2นะเขาให้ผมขับเลยนะขออนุญาตนะ ครั้งแรกเลยนะครับผมสำหรับรถไฟฟ้านะโอเคครับผมไปช่วงที่2เลยครับไป
ได้เลยครับ ครับ คนนี้สั่งการด้วยเสียงได้ทั้งหมดนะครับตัวอย่างก็คือสวัสดีออร่า นำทางไปบุญถาวร
อ๋อ
นะครับมาถึงหน้าจอนี้เราก็พูดได้เลยว่าเริ่มการนำทาง
ครับ ว้าว
อันนี้ตั้งให้เรียบร้อยตรงขึ้นยาว
อ๋อ
บอกหมดเลย
คำนวณให้เสร็จสรรพ
เรียบร้อยถึงกี่โมงกี่นาทีกี่กิโลเมตร
ว้าว อ๋อ
บอกหมด
แล้วเดี๋ยวใช้โหมดแบบขับเองถ้าเป็นภาษาเครื่องบินเหมือนแบบ autopilot ไหม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคลองปล่อยมือดูครับ
ครับ
ทดสอบดูนะได้ยังไง
ครับ
เข้ามาอันนี้ได้ละ
ได้ละโอเค
โอเค
โอเคโอเค
เหยียบคันเร่งให้เกิน60นะครับโอเคได้
ครับ ครับ
อันนี้จะเตือนว่าให้ช่วยจับพวงมาลัยนิดนึงเช็คนะครับ
โอเคครับ
ว่าคนขับนี่ยังอยู่กับเขาไหม
อ๋อมีการเช็คด้วยโอเคดีถือว่าปลอดภัยครับผม
โอเคประมาณนี้